สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาอ่านสระเอียกันนะคะ เปิดหน้าที่ ยี่สิบสาม ไทยเลยค่ะ มีเลขสองกับเลขสามนะคะ ชี้ที่วงกลมตรงนี้ค่ะ สระเอีย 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 อ่านว่าเอีย ปอปาปอใส่สระเอียค่ะ ปอ เอีย เปีย สะกดว่าปอเอียเปียนะคะ ต่อไปค่ะ ลอลิงลอใส่สระเอีย สะกดว่า ลอ เอีย เลีย มาดูกันที่ภาพแรกเลยนะคะ ภาพนี้ค่ะเป็นภาพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ใช้มือของเขาจับไปที่ผมนะคะ ผมของเขาทำทรงอะไรเอ่ย เด็กๆลองดูด้านล่างนะคะ ปอปาปอใส่สระเอียค่ะ ปอ เอีย เปีย ปอ เอีย เปีย เด็กผู้หญิงคนนี้ถักเปียนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ ใส่เสื้อสีฟ้าสดใสเชียวเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ เด็กๆลองมาดูด้านล่างค่ะ ลอลิงลอใส่สระเอียค่ะ ลอ เอีย เลีย ลอ เอีย เลีย เขากำลังเลียไอศครีมอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้ค่ะกำลังเล่นของเล่น แต่ของเล่นของเขาเป็นยังไงคะ ข้างล่างค่ะ สอเสือสอใส่สระเอียค่ะ สอ เอีย เสีย สอ เอีย เสีย ของเล่นเขาเสียนั่นเองค่ะ ฝึกอ่านคำ มาดูที่คำแรกตรงนี้เลยนะคะ จอจานจอใส่สระเอียค่ะ จอ เอีย เจีย จอ เอีย เจีย เลื่อนมือถัดไปนะคะ บอใบไม้บอใส่สระเอียค่ะ บอ เอีย เบีย บอ เอีย เบีย เลื่อนมือถัดไปนะคะ คอควายคอใส่สระเอียค่ะ คอ เอีย เคีย คอ เอีย เคีย ต่อไปนะคะ ชอช้างชอใส่สระเอียค่ะ ชอ เอีย เชีย ชอ เอีย เชีย ต่อไปนะคะ ทอทหารทอใส่สระเอียค่ะ ทอ เอีย เทีย ทอ เอีย เทีย ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ นอหนูนอใส่สระเอียค่ะ นอ เอีย เนีย นอ เอีย เนีย เลื่อนมือถัดไปนะคะ มอม้ามอใส่สระเอียค่ะ มอ เอีย เมีย มอ เอีย เมีย ต่อไปนะคะ ยอยักษ์ยอใส่สระเอียค่ะ ยอ เอีย เยีย ยอ เอีย เยีย ต่อไปนะคะ รอเรือรอค่ะ ใส่สระเอียค่ะ รอ เอีย เรีย รอ เอีย เรีย ต่อไปนะคะ ฮอนกฮูกฮอใส่สระเอียค่ะ ฮอ เอีย เฮีย ฮอ เอีย เฮีย ต่อไปนะคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ ปอปาปอใส่สระเอียค่ะ ปอ เอีย เปีย ปอ เอีย เปีย ต่อไปนะคะ นอหนูนอใส่สระโอค่ะ นอ โอ โน นอ โอ โน อ่านรวมกันนะคะ เปียโน ต่อไปนะคะ สอเสือสอใส่สระเอียค่ะ สอ เอีย เสีย สอ เอีย เสีย ต่อไปค่ะ จอจานจอใส่สระไอไม้ม้วนค่ะ จอ ไอ ใจ จอ ไอ ใจ อ่านรวมกันนะคะ เสียใจ ต่อไปค่ะ ลอลิงลอใส่สระเอียค่ะ ลอ เอีย เลีย ลอ เอีย เลีย เลื่อนมือถัดไปนะคะ ขอไข่ขอใส่สระอาลากข้างค่ะ ขอ อา ขา ขอ อา ขา อ่านรวมกันนะคะ เลียขา ต่อไปค่ะ ฝึกอ่านประโยค มาดูที่ภาพนี้นะคะ ภาพนี้เป็นภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เขากำลังทำอะไรอยู่คะ มีเปียโนด้วยใช่ไหม เอ๊ะ แต่ว่าเด็กๆลองสังเกตที่มือของเขาค่ะ ถืออะไรอยู่ เด็กๆลองมาอ่านพร้อมกันนะคะ ออ่างอ ใส่สระอาลากข้าง อ อา อา ต่อไปค่ะ ฮอนกฮูกฮอ ใส่สระเอียค่ะ ฮอ เอีย เฮีย ต่อไปนะคะ มอม้ามอ ใส่สระอีมีหนึ่งขีดค่ะ มอ อี มี ต่อไปนะคะ ปอปาปอ ใส่สระเอียค่ะ ปอ เอีย เปีย ต่อไปนะคะ นอหนูนอ ใส่สระโอค่ะ นอ โอ โน อ่านรวมกันนะคะ อาเฮีย มีเปียโน ต่อไปนะคะ ปอปาปอ ใส่สระเอียค่ะ ปอ เอีย เปีย ต่อไปนะคะ นอหนูนอ ใส่สระโอค่ะ นอ โอ โน ต่อไปนะคะ ออ่างอ ใส่สระอาค่ะ อ อา อา ต่อไปค่ะ ฮอนกฮูกฮอ ใส่สระเอียค่ะ ฮอ เอีย เฮีย ต่อไปนะคะ สอเสือสอ ใส่สระเอียค่ะ สอ เอีย เสีย อ่านรวมกันนะคะ เปียโน อาเฮีย เสีย อ๋อ เปียโนของอาเฮียนะคะ เสียนั่นเองค่ะ หลุดออกมาเป็นชิ้นๆเลย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยนะคะ